สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่า ผมจะมาบอกนะครับว่า อันนี้น้องผมนะครับ ชื่อเก้านะครับ เก้าไหนลองกดช่องตัวเองดิ ช่องตัวเอง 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 ไอ้ช่องตัวเอง เอาไม่ใช่กดตรงนี้เก้า กดตรงนี้ โอเคแน่ โอเคแน่ กดตรงนี้ อันนี้ช่องน้องผมนะครับ ชื่อเก้า โอ้ย มัวแต่เชี้ย เร็ว กูจะดูจระเข้ กูจะดูเบ็นเท็น กูจะดูไอ้เบ็น กูจะดูไอ้เบ็น โอ้ย กูอยากดูไอ้เบ็นเท็นเหี้ย โอเค ขอบคุณสำหรับซับตะไคร้นะครับ ไอ้เหี้ย เบ็นเท็นกูหายไปแล้ว สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่า ผมจะมาบอกนะครับว่า อันนี้น้องผมนะครับ ชื่อเก้านะครับ เก้าไหนลองกดช่องตัวเองดิ ช่องตัวเอง ช่องตัวเองอ่ะ ช่องตัวเองอ่ะ ช่องตัวเอง เอาไม่ใช่กดตรงนี้เก้า กดตรงนี้ โอเคแน่ โอเคแน่ กดตรงนี้ อันนี้ช่องน้องผมนะครับ เดี๋ยวตัวเป็นเก้าอย่าเพิ่งดูเบ็นเท็น ชื่อช่องน้องผมนะครับ ชื่อเก้า โอ้ย มัวแต่เชี้ย เร็ว กูจะดูจระเข้ กูจะดูเบ็นเท็น กูจะดูไอ้เบ็นเท็น กูจะดูไอ้เบ็นเท็น กูจะดูไอ้เบ็น โอ้ย กูอยากดูไอ้เบ็นเท็นเหี้ย โอเค ขอบคุณสำหรับซับตะไคร้ด้วยนะครับ ไอ้เหี้ยเบ็นเท็นกูหายไปแล้ว